ขอกล่าวถึงประเด็น ที่จะชี้แจงตัวนี้สักหน่อยเกี่ยวกับอาตมาภาพโดยเฉพาะ การที่ไปกล่าวว่าอาตมาภาพเนี่ย เป็นพระหิวแสง ต้องการลาภสักการะ ชื่อเสียงต้องการ ให้ญาติโยมศรัทธาจะได้เข้ามาทำบุญถวายทาน มีลาภสักการะเกิดขึ้นแก่ท่าน อันนี้เป็นการกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ ถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นพระเช่นนั้นคือพระหิวแสงต้องการลาภสักการะเกียรติยศ รวมไปถึงปัจจัยเงินทอง ลาภสักการะทั้งหลาย ก็เกิดเหตุการณ์ที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วตั้งแต่ตอนแรก ที่ไทยนิว แคปหน้าจอ ในคลิปวิดีโอหนึ่งอยู่ที่ยุพุทธของอาตมาไปนำเสนอ แล้วก็เกิดเป็นกระแสดราม่าด่าว่าอาตมามากมายเนี่ย อาตมาก็ได้ไปชี้แจงอยู่ใน โพสต์นั้นแล้ว ว่า อาตมาภาพนี้ก้าวข้ามเรื่องของ ความหิวแสง ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งฐานะศักดิ์ต่างๆมา ได้นานแล้ว คือถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นพระหิวแสงต้องการมีชื่อเสียงปรากฏเป็นที่รู้จักของคนในสังคมเป็นที่รู้จักในคนในสังคมนี้โดยทั่วไป อาตมาภาพก็จะรับคำนิมนต์ ของรายการโหนกระแสตั้งแต่ตอนเย็นของวันนั้น เพื่อไปออกในรายการ รุ่งเช้าของวันใหม่ในเวลาเที่ยงวันแล้วแต่อาตมาภาพก็ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นรายการโหนกระแสเป็นรายการที่ดังมาก และต่อมา ในเช้าของวันนั้น ก่อนจะถึงตอนเย็นนั่นแหละ ก็มีนักข่าวจาก ช่องแปดมา มาอยู่ที่หน้าประตูของอาตมาภาพนี่เอง เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์ อาตมาก็บอกปฏิเสธนักข่าวคนนั้นไม่สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น และตอนเย็นของวันนั้น ก็มาอีกในเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ไปพบเจ้าคุณใหม่ และท่านเจ้าคุณใหม่ท่านก็เข้าใจท่านบอกว่าอาจารย์ออกไปข้างนอกแล้วไปสนามไปข้างนอกซึ่งรู้อยู่แล้วว่าอาตมานี่อยู่ข้างบนนะ และไม่กี่วันผ่านมานี่เอง ก็มีนักข่าวมารอดักพบอาตมาหลังจากที่กลับมาจากการสักการะพระเขี้ยวแก้วอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงพร้อมกับ พระมหาสมบูรณ์ นักข่าวก็มาดักรออยู่ที่ประตูหน้าคณะเก้านี้เลย อาตมาก็ทราบตั้งแต่อยู่ในรถนั้นแล้วเพราะมีการโทรติดต่อกับพระอีกรูปหนึ่ง อาตมาก็บอกว่าไม่สนที่จะให้สัมภาษณ์ และเมื่อลงจากรถอาตมาก็รีบ เดินเข้าสู่ประตูเข้าไปสู่กุฏิทันทีเลย นักข่าวเหล่านั้นก็ได้แต่ถ่ายภาพอาตมาอย่างเร่งรีบ สักว่าก็ไปเอาข่าวด้วยมีลูกศรชี้บอกว่านี่คือพระมหาอุเทน และในวันนั้น ประมาณบ่ายโมงกระมัง ก็มีนักข่าวจากช่องแปดนี้เช่นเดียวกัน มา ขอเข้าพบสัมภาษณ์อาตมา ก็ไปดูว่าอาตมาภาพอยู่ข้างบนนี้แล้ว ลูกศิษย์ก็ไม่ให้เข้าพบ โดยบอกว่าพระอาจารย์ออกไปข้างนอกแล้ว และในข้อความที่เขียนมานิมนต์นั้นก็มี ช่องของท็อปนิว เขียนบอกมาว่า จะนิมนต์พระมหาอุเทนไปสัมภาษณ์ในรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ แล้วก็ ฝากเบอร์โทรไว้ให้โทรกลับ อาตมาก็ไม่โทรกลับอยู่แล้วนะไม่โทรกลับอย่างแน่นอน ในหลายเหตุการณ์ของนักข่าวเหล่านี้ที่มาถึงกุฏิอาตมาภาพติดต่อมาทาง inbox เลย อาตมาภาพก็ให้การปฏิเสธไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ประสงค์ที่จะ รับไปออกรายการใดรายการหนึ่งเพื่อให้สัมภาษณ์แก่ รายการนั้นแต่อย่างไร อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ได้ใช่ไหมว่าอาตมาภาพไม่ใช่พระหิวแสง ต้องการชื่อเสียงมีหน้าตาในสังคมให้คนรู้จักโดยทั่วไป ขอกล่าวแก้ในประเด็นนี้สักหน่อยให้ทราบกันอย่างชัดๆนะ